เต็มครับ เปิดเพิ่ม
ไหลไปเลยไหลไปเลยถ้าไม่มีคูเลตนะเยี่ยมมากผมเยี่ยมมาก
ไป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 
เนี่ยเหมือนมุมมองในเกมเลยเนาะน้องๆหลายคนบอกโหผมเล่นคิดว่าชีวิตจริงมันจะขนาดนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้ตอนช่วงที่สู้รบกันเนี่ยไม่เคยมีภาพออกมาให้เห็นนะเพราะเราขอความร่วมมืออยู่แล้วนะแต่พอหยุดยิงกันเมื่อไหร่ปั๊บพักรบเมื่อไหร่หรือเลิกรบเมื่อไหร่หยุดยิงกันเนี่ยก็
ค่ะ ใช่ ค่ะ
จะมีภาพปฏิบัติการแบบนี้มาให้เราได้เห็นกันว่าเหตุการณ์หน้างานจริงๆเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหน
ใช่ ค่ะเนี่ยค่ะเป็นทหารไทยโจมตีฐานที่มั่นของกัมพูชานะคะนักรบชุดดำของไทยเราเนี่ยเป็นทหารพรานแห่งค่ายปักธงชัยก็ควง เอ็ม สิบหก บุกฐานของกัมพูชาแล้วก็นี่เป็นปฏิบัติการก่อนที่จะมีการตกลงหยุดยิงอย่างเป็นทางการ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมแต่ว่าคลิปเนี่ยเพิ่งเผยแพร่ออกมาให้เราเห็นว่าการทำงานของทหารไทยเนี่ยยากลำบากแล้วเสียสละมากขนาดนี้ส่วนคลิปนี้เนี่ยต้องบอกว่า เก่าแต่ยังเก๋านี่ก่อนที่ข้อตกลงเนี่ยจะมีผลบังคับใช้ก็คือการหยุดยิงในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยคุณปู่ม้าเหล็กรถถังแห่งกองพันทหารม้าที่ แปด ค่ายสุรนารีของกองทัพบกไทยเข้าโจมตีต่อเป้าหมายของฝ่ายกัมพูชาเรียกว่าปฏิบัติงานได้ดีมากข้างหน้านี่ราบคาบไปเลยถึงได้บอกว่าเก่าแต่ยังเก่ารถอาจจะเก่าแต่ศักยภาพนี่เต็มกำลังนะคะ ชายแดนจังหวัดสุรินทร์ค่ะทหารไทยใช้บังกะโลตอร์ปิโดค่ะเคลียร์ทุ่นระเบิดของทหารกัมพูชาบนเนิน สามห้าศูนย์ ก่อนเข้าสำรวจและเคลียร์พื้นที่ก่อนจะปักธงชาติไทยบนเนิน สามห้าศูนย์ ได้สำเร็จเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาดูคลิปนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์นะคะเสนาธิการทหารบกพร้อมกับพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองท่านก็ลงพื้นที่ตรวจบริเวณเนิน สามห้าศูนย์ กับปราสาทตาควายซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะยืนยันว่าพื้นที่ตรงนี้เราควบคุมอธิปไตยได้อย่างสมบูรณ์พลเอกชัยพฤกษ์ท่านบอกว่าผมขอยืมคำของน้องๆทหารหาในแนวหน้ามาใช้ที่ที่เราเหยียบแผ่นดินที่เรายืน
เหมือนเดิม
จะเป็นของลูกหลานเราตราบชั่วกาลประวัติศาสตร์
ที่น้องมันกล่าวไว้ในสนามรบอะว่า เสพูดเหมือนเดิม ที่น้องมันกล่าวไว้ในสนามรบอะว่าที่ที่เราเหยียบแผ่นดินที่เรายืน เราจะเก็บไว้ให้ลูกหลานเรา ชั่วกาลประวัติศาสตร์
ขอบคุณทหารทุกนายจริงๆนะคะชายแดนจังหวัดตราดค่ะเมื่อวานนี้ทหารไทยเข้าเคลียร์พื้นที่บ้านธมอดาค่ะเผาทำลายสิ่งปลูกสร้างรังสแกมเมอร์เพิงพักของชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามา
เป็นไงล่ะเจอจ่าแวน
ในอธิปไตยของบ้านเราเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวกัมพูชาเนี่ยเข้ามาครองพื้นที่ของไทยได้อีกในอนาคตหลังจากเรายึดคืนแล้วเราก็ผลักดันชาวกัมพูชาออกไปจากพื้นที่ได้สำเร็จไปดูชายแดนจังหวัดสระแก้วค่ะชาวกัมพูชาโพสต์คลิปนะคะระบุว่าไม่รู้จะพูดคำไหนเลยพอมาเห็นลวดหนามอยู่ใกล้บ้านแบบนี้จะเข้าบ้านตัวเองทีต้องคลานต้องคอยหลบหลบซ่อนๆเหมือนกับโจรเฮ้ยปวดเจ็บปวดเหลือเกินอยู่หมู่บ้านจกเจยของผมคือต้องบอกว่า จุดนี้เราก็สามารถปฏิบัติการขับไล่ชาวกัมพูชาออกไปนะคะที่ก่อนหน้านี้ทำตีเนียนแล้วก็มาอยู่บ้านในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วอะไรแบบนี้นะคะขณะที่ทหารไทยเข้าเคลียร์พื้นที่ชายแดนบ้านหนองจานทหารไทยไปเจอนี่
ก็ว่าอยู่มันจะเอาปัญญาไหนเอาเงินไทยมาฉีกเล่น
เงินเต็มเลยคุณกฤษดา
มาเผาเล่น
ปรากฏแบงค์ปลอม
ก็ต้องบอมอยู่แล้วเพราะดูลักษณะซีล็อกคือติดขอบล่างเลยอ่ะ
ใช่คือเขาบอกว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเอาเงินปลอมเหล่านี้มาทำเป็นคอนเทนต์ว่าเผาเงินไทยแล้วฉีกเงินไทยทิ้งแล้วแต่จริงๆเป็นเงินปลอมนะคะนอกจากนี้ขณะที่ทหารไทยเข้าเคลียร์บังเกอร์กัมพูชาบ้านหนองจานไปเจอศพทหารกัมพูชาหนึ่งนายถูกเศษดินเศษอิฐทับระหว่างปะทะกันเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหกธันวาคมก่อนเข้าสู่ช่วงของการหยุดยิงในวันที่
นี่แหละ นี่แหละ บังเกอร์ที่เข้มแข็งมัน
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมตอนเที่ยงและมีภาพค่ะทหารไทย อาบน้ำครั้งแรกใช้อย่างนี้เลยดูสิเป็นการอาบน้ำที่ดีใจสุดๆอ่ะ
เออมันอาบแบบไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง
ฮะ
ถูกไหมอาบกันได้อย่างเต็มที่เหมือนภาพที่ออกมาตอนนี้
เนี่ย
ได้พักผ่อนนอนหลับกันก็เป็นของขวัญที่พิเศษที่สุด
ใช่มันชื่นใจจริงๆนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงไม่ใช่แค่อาบน้ำก่อนหน้านี้ก็มีคลิปที่ว่าทหารไทยเนี่ยได้นอนหลับกันแบบ เต็มตาเต็มตื่นทันทีเพราะก่อนหน้านี้จะหลับยังไงจะหลับข่มตานอนที่โอ้โหเดี๋ยวเสียงปืนเสียงระเบิดก็ตุ้มตุ้มตั้มตั้มกันมาใช่ไหม
อ่า เออรีบอาบรีบอาบเดี๋ยวพรานบุญลงมา
เออนะคะอ้าวอันนี้ก็เป็นภาพแห่งความสุขและความสบายใจในช่วงหยุดยิงนะคะแต่เราก็เฝ้าระวังดูในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้แหละขณะที่บิ๊กเล็กค่ะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันการหยุดยิงไม่ใช่ว่าเรายอมจำนนนะแต่เรามีเงื่อนไขอย่างที่บอก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงห้ามเคลื่อนย้ายเสริมกำลังห้ามโจมตียั่วยุคุกคามและยืนยันว่าต้องทำจริงทำต่อเนื่องหากการหยุดยิงไม่เกิดขึ้นจริงไทยเรามีสิทธิ์ตามชอบของกฎหมายระหว่างประเทศในการป้องกันตัวเองอย่างไรก็ตามหลังกำหนดหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะฝ่ายไทยก็ จะปฏิบัติตามนะคะอาจจะมีการอย่างที่บอกว่าปล่อยเฉลยศึกชาวกัมพูชา สิบแปด นาย อย่างที่บอกค่ะว่ามันจะมีหลายๆข้อที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างข้อ สี่ ของแถลงการร่วมเนี่ยที่อนุญาตให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายสามารถเดินทางกลับบ้านเรือนได้แต่ฝ่ายกัมพูชาที่เคยอาศัยที่บ้านหนองจานไม่สามารถกลับมาอยู่ที่เดิมได้แล้วเพราะตามข้อตกลงของแถลงการข้อสองฝ่ายไทยเราควบคุมพื้นที่ตรงนี้ได้แล้วเพราะฉะนั้นบ้านหนองจานเป็นดินแดนของไทย ชาวกัมพูชาจะกลับมาจุดนี้ไม่ได้คุณต้องกลับไปอยู่ประเทศของคุณ
ก็ไปจัดสรรสร้างบงสร้างบ้านอะไรกันใหม่ถ้าจะขอกลับมาตรงจุดนี้เราสถาปนาบูรณภาพแห่งดินแดนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เรียกว่าเป่าปี๊ดเหมือนตีจับเหมือนกันนะ
ค่ะ
เป่าปี๊ดไม่ใช่ตีจับเอาใหม่เป่าปี๊ดใครอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นไปเลยคุณจะกลับมาพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เพราะเราใช้กำลังทหารเราตรึงไว้แล้ว
ค่ะส่วนเรื่องของทหารกัมพูชา สิบแปด นายพลอากาศเอกประภาสสอนใจดีผู้อำนวยการศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็บอกว่าไม่ใช่ว่า
ไอคอนสยาม ถามได้ไหมเรื่องจริงไงเปลี่ยนได้ไหม
เราจับตัวเขามาเนี่ยเราไปทรมงทรมานไม่ใช่นะ
หรืออะไรที่มันไม่จริงแล้วยืนยันทั้งสองข้างว่าไม่จริงก็เป็นเฟก
เราก็มีการดูแลเป็นอย่างดีตามหลักสากลและหลักมนุษยธรรมส่วนความเคลื่อนไหวชายแดนค่ำคืนที่ผ่านมา ห้าทุ่มค่ะเพจมังกรซ่อนตัวโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความค่ำคืนนี้ไปเจอรถบรรทุกต้องสงสัยหลายคันอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนจากฝั่งกัมพูชาเคลื่อนไหวในพื้นที่ใกล้แนวชายแดนหลังจากมีการถูกโพสต์แล้วก็แชร์ต่อๆกันชาวบ้านก็ไม่สบายใจว่าเอ้ยไม่ใช่ว่ารถบรรทุกต่างๆที่ทยอยเข้ามาเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์กลับมาปะทุอีกครั้งหนึ่งบางคนคิดไปอาจจะถึงขั้นว่าไม่ใช่ว่าพัก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยเป็นการพักแล้วเติมอาวุธเติมกำลังหรือนะคะ
ก็มีคนที่เขามาให้ความคิดเห็นกันเรื่องของการเติมอาวุธนะผมอ่านแล้วมันก็มันก็ฟังดูมี มีแก่นสารนะว่า
ค่ะ
มันก็ต้องพักไม่ได้หมายถึงพักให้เติมอาวุธ
อืม
แต่ฝ่ายเขาอย่างเดียวคือถามว่าถ้าจะเติมอาวุธมันไม่ต้องเติมตอนรอพักหรอกถึงค่อยเติมมันก็เติมกันได้ตลอดเราเองก็ไม่ใช่ว่าเราจะของเราจะไม่พร่องเราก็เติมเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยช่วงพักตรงนี้คือมันต่อสู้กันมายาวนานนะสองสามอาทิตย์แล้วมันก็เหนื่อยล้าแล้วแล้วถ้าเกิดว่ามากกว่านี้ไปเนี่ยเดี๋ยวข้างนอกเองเขาอาจจะเข้ามาแทรกแซงได้เหมือนกับ ผมเอาโพสต์ของโดนัลด์ทรัมป์เราทำเสร็จหรือยังนะเดี๋ยวเอาโพสต์โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาก่อนเลยได้ไหมคือโดนัลด์ทรัมป์เพิ่งโพสต์ผ่านทาง Truth Social เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มาเขียนว่า กลายเป็นว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยทำงานยิ่งกว่า United Nations ก็คือ
อืมสหประชาชาติ
สหประชาชาติซะอีกกลายเป็นว่าเขามาเป็นคนที่คอยช่วยเจรจา ให้อย่างน้อยแปดคู่พิพาท ไม่ว่าจะเป็นด้วยการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆหรือมากก็ตามแต่ ทำไม สหประชาชาติไม่ตื่นขึ้นมาเพื่อจะสร้างสันติภาพคือ World Peace อย่างแท้จริงสักทีเดี๋ยวมีโอกาสจะเอาขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูนะเพราะว่า คำพูดมากมายความหมายก็คือ
ค่ะค่ะ
อวยตัวเองนิดนึง